อยากเห็นน้องน่ารักแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ น้องไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ แม่ใส่อยู่คนเดียว น้องไม่ได้ใส่ <laughs>
อันนี้ก่อนดิ
พี่อุ้มทานข้าวมื้อเย็นเร็วๆดึกมีหิวไหมคะไม่หิวแล้วค่ะ กินตอนนี้ก็คือ
มีวันหนึ่ง
พอแล้ว มีวันหนึ่งอะไรคะหิวเหรอ
เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมใส่ไหม แต่อย่ากินเค็มเยอะนะ
จริงๆกะจะไม่กินแล้วด้วย เพราะวันนี้กินข้าวกลางวันไปตอน บ่ายโมงแล้วก็อิ่มแล้ว ปกติกินข้าว ไม่เกินสองมื้ออะวันหนึ่งอะ แล้วมื้อละกระปิดกระปอย วันนี้แค่รู้สึกว่าอยากกินสปาเกตตี้โบโลเนสอร่อยอร่อย
ได้ยัง ได้ยังคะ
แต่ว่า
โอ้ที่อย่าใส่เยอะพอพอ พอมามีทักเธอ
ปามาปามาปาปาปา
จืดใหญ่เลย
พี่จะใส่เยอะลูก
มาปามาปา
พี่ดาวไปกินต่อนะ
มีเนื้อไม่ใช่เหรอคะ
หืม เศษเนื้อที่มีความรู้สึกว่าเป็นเนื้อเลย ไม่เลย
โอเคแล้วล่ะ
โอเค
ติดตามน้องตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยค่ะโอ้โหแล้วมาติดตามแม่ จนตอนนี้น้องหกขวบแล้วค่ะ เอาแก้วน้ำใหม่ไหมวะน้องอ่ะ เติมฝัก
อาหารพี่ดาวอร่อยมาก
หืม
อาหารพี่ดาวแซ่บมาก
อาหารพี่ดาแซ่บมากค่ะ
หืม
หนูน้อยร้อยไม้ร้อยร้อยไม้ ชอบดูพี่อุ้มเล่นละครมากอยากดูอีกค่ะ
อร่อย
ไปเล่นละครได้ไหมคะ
No
นี่เคยเห็นหมามีเล่นละครไหมคะ
ไม่เคย
แล้วทำไมถึงไม่ให้หมามีไปเล่นละครล่ะคะ Why?
I want you need to stay with me.
Forever เลยเหรอ
อือหือ
And what about my job อะ my work, my money อะ
I mean you can work แบบตอนแบบห้ามถ่ายละครเฉยๆ
Why? สวัสดีครับคุณทักษิณาแย้มดี
เพราะมาไม่ชอบมาเลด
อ๋อ ถ้าเรามีถ่ายละครเรามีจะกลับบ้านเลทเหรอคะ
อือหือ
อืมมันก็มันเลิกดึกอ่ะ
เพราะว่ามันก็ง่วง
ก็เลยไม่มีเวลาไปถ่ายละครเลยต้องอยู่กับเด็กคนนี้